สวัสดีค่ะบูมินอารยาค่ะกลับมาพบกับช่องอารยา Channel กันอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะทุกคนก็ได้ดูคลิปหมวดหน้ากันไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาดูในหมวดผิวกายว่าใช้อะไรกันบ้างไปดูกันเลย จริงๆแล้วก็ต้องเรียกได้ว่าบูมินใช้ของน้อยมากๆนะคะนอกจากผิวหน้าจะใช้น้อยแล้วผิวกายก็ใช้น้อยแต่ว่าใช้แต่ตัวเดิมๆนะคะเรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะตัวแรกนะคะเรียกได้ว่าเป็นน้ำหอมผิวซึ่งแอบมีไปในคลิปเมื่อกี้1ตัวแต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นน้ำหอมของVictoria's Secret นะคะกลิ่น Seduction นะคะตัวนี้คือชอบมากๆกลิ่นแบบเซ็กซี่นิดๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่ดีนะคะก็ อธิบายไม่ถูกก็มีความเป็นกลิ่นแบบเซ็กซี่แต่ว่าไม่ได้เซ็กซี่จ๋าแต่ว่าก็ยังเซ็กซี่อยู่นะคะเป็นกลิ่นที่ชอบมากนะคะแล้วก็ซื้อค่ะทุกคนดีสั้นๆง่ายๆนะคะซื้อนะคะ โลชั่นทาผิวที่บูมินใช้นะคะก็ใช้อยู่หลายตัวนะคะโอเพสัตก็ใช้นีเวียกานิเย่วาสลีนนะคะใช้หมดนะคะแต่ว่าปีที่แล้วนะคะที่ใช้ก็จะเป็น2ตัวนี้นะคะที่ใช้เยอะๆนะคะตัวแรกนะคะก็จะเป็นการ์นิเย่นะคะซากุระไวท์ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะจนเกินไปแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกำลังดีนะคะส่วนตัวนี้นะคะ Nivea Extra White นะคะ Radiance and Smooth ตัวนี้เนี่ยก็เป็นโลชั่นที่ค่อนข้างเหลวนะคะแต่ว่า ก็ใช้ได้เวลาอยู่บ้านบูมินก็ชอบนะคะก็ ดีนะคะสองตัวนี้ก็ซื้อซ้ำอีกเพราะว่าชอบมากๆนะคะแล้วก็บอกไว้ก่อนนะคะที่มาของผิวสวยของบูมินอาจจะมาเพราะว่าทาผสมกัน <laughs> เยอะมากทุกคน คืออย่าถามว่ามาจากตัวไหนถ้าแพ้ก็มาจากทุกตัวนะคะถ้าชนะเอาไม่ใช่ ถ้าดีก็คือมาจากทุกตัวเช่นกันนะคะเพราะว่าเป็นสูตรผสมที่ใช้รวมกันทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนกันแดดนะคะก็มี2ตัวที่นำเสนอเหมือนเดิมนะคะใครดูมาจนถึงตรงนี้ก็อยากจะบอกว่าไปซื้อเถอะเพราะว่าบูมินใช้มาตลอดนะคะนั่นก็คือตะดาน Vaseline นะคะสูตร Sun and Pollution Protection นะคะก็ Vaseline ตัวนี้จะบอกว่า in love มากๆนะคะเป็นกันแดดที่บูมินใช้มาตั้งแต่ตอนนี้มันยังไม่ add pollution เข้าไปทุกคนคือมันดีมากๆนะคะใครที่แบบมองหากันแดดนะคะก็ Vaseline ตัวนี้นะคะ Healthy White SPF 50+ PA 4+ นะคะก็ไปซื้อกันได้นะคะ ไม่ได้แบบว่ามี no sponsor อะไรนะคะแต่ว่าชอบนะคะใช้ดีจริงๆ อีกตัวหนึ่งที่เป็น item ที่บูมินเพิ่งค้นพบนะคะนั่นก็คือนาน อันนี้นะคะเป็น Biore UV นะคะ Anti Pollution Body Care Serum นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยนอกจากจะมีน้ำหอมแล้วนะคะ มันก็ยังทำให้ผิวขาวขึ้น เหมือนเป็น BB นะคะ เหมือนเป็น BB โบกแขนประมาณหนึ่ง แต่ว่าถ้าคนผิวคล้ำมากๆก็ไม่แนะนำนะ ถ้าคนผิวอย่างบูมินน่ะ พอทาไปแล้วผิวจะขาวขึ้นนะคะ ขาวขึ้นทันทีนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังนะ ถ้าแบบ ไปโดนอะไรสีดำมันก็จะเห็นนะคะ เพราะว่ามันทาแล้วมันเป็นเหมือน BB ทาตัวนะคะ ก็ใช้ดีมากๆวันไหนที่เราจะต้องแบบผิวขาวโชว์ผิวนะคะ กันแดดไปด้วยนะคะ แล้วก็ผิวขาวไปด้วย แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะทุกคน หอมชอบนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ ทาตัวมีน้อยมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เพราะว่าใช้แค่นี้นะคะ แต่ว่าใช้ปริมาณเยอะไงทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กันก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้บูมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ